จากลูกหลานชาวแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สู่แนวหน้าชายแดนอีสานใต้ ทหารกะเหรี่ยงคนหนึ่งจากบ้านมาไกลเกือบ 1,000 กิโล ไม่ใช่เพราะอยากเป็นฮีโร่ แต่เพราะอยากช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว และปกป้องแผ่นดินไทย พลทหารเอกชัย คงเมตตาจิต คนแม่ฮ่องสอนแท้ๆ ไม่เกี่ยวข้องกับสุรินทร์ แต่เลือกออกไปรับใช้ชาติที่นั่น เพราะฐานะยากจน และเชื่อว่าการเป็นทหารคือหนทางเดียวที่จะช่วยบ้านได้ ในภารกิจปราสาทตาควาย เอกชัยเป็นทหารใหม่ ยังอ่อนประสบการณ์ แต่หัวใจไม่เคยถอย เขาถูกสะเก็ดพุ่งใส่ที่ลำคอ บาดเจ็บสาหัส ต้องเข้าห้อง ไอซียู เกือบไม่ได้กลับบ้าน วันนี้เพื่อเป็นการตอบแทนความกล้าหาญและความเสียสละ อาการของเอกชัยดีขึ้นมากแล้ว และกำลังจะได้กลับบ้านไปพักฟื้นกับครอบครัวที่รอคอย เอกชัยอาจมียศแค่พลทหาร แต่ในชีวิตจริง เขาคือวีรบุรุษ ขอส่งกำลังใจให้พลทหารเอกชัยหายดีไวๆ ด้วยนะคะ